เจอคนทักแรงเรื่องลูก ครูเต้ยอภิวัฒน์เครียดหนัก หลังเจอคอมเมนต์ชาวเน็ตทักแรงหวั่นลูกสาว เป็นออทิสติกเทียมมีปรึกษาหมอทุกวันยอมรับมีโกรธแต่ไม่ตอบโต้ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครูเต้ยอภิวัฒน์ได้ขอควงภรรยาขนมศศิการเปิดตัวลูกสาวน้อง ตั้งใจวัยสองขวบครึ่งที่ความแสบความทะเล้นเกินต้านจนกลายเป็นดาวที่ทอกแต่ก็มีเหตุ ทำให้พ่อแม่ต้องเครียดหลังเจอคอมเมนต์ชาวเน็ตทักแรงทำหวั่นลูกสาว เป็นออทิสติกเทียม จนต้องปรึกษาหมอทุกวันในรายการคุยแซบโชว์ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ที่มีหนิง ปณิตาและมิกบรมวุฒิเป็นพิธีกร พัฒนาการของน้องเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ครูเต้ยก็ปกติกอครับที่ไปถามคุณหมอมาแต่ร่างกายตัวโตน้ำหนักเกินหมอให้ลดลง ห้า กิโล หมอได้บอกไหมว่าเกิดจากอะไรเกิดจากการกินหรือว่าเกิดจากตัวน้องเอง ขนมเกิดจากการกินค่ะ เขาไม่ยอมให้ใครเข้าใกล้พ่อของเขาเลยแม้กระทั่งแม่ของเขาเอง ขนมใช่ค่ะไม่ได้เลยถ้าหยอกเรื่องป๊าป๊าจะไม่ได้เลยจะจัดการทันที เรามีวิธีสอนหรือเตือนน้องยังไงบ้าง ขนมบอกเขาบอกตลอดเขาว่าป๊าป๊ากับมามีเป็นแฟนกันนะเพราะป๊าป๊ากับมามีรักกันเลยมีใจนะเขาก็ไม่โอเคป๊าป๊าของใจคนเดียวใจรักป๊าป๊าคนเดียว ทั้งๆที่เวลาส่วนใหญ่มามิดูแลป๊าป๊าออกไปทำงาน ขนมคิดว่าน่าจะตอนที่เขาเล็กมากๆหนูเหนื่อยกับปั๊มนมเพราะว่าตอนที่ออกมาใหม่ๆเราเลี้ยงกันสองคนพี่เต้ยจะดูเขาเยอะมากเพราะว่าสงสารหนูที่ปั๊มนมทำโน่นทำนี่เพราะตอนที่คลอดน้องอยู่โรงพยาบาลหนูเจ็บแผลพี่เต้ยเป็นคนดูเขา มีชาวเน็ตไปคอมเมนต์ว่าลูกเราเป็นออทิสติกเทียม ครูเต้ยเป็นช่วงแรกๆที่เขาเดินเขย่งอาการเหมือน ขนมเดินไม่เต็มเท้าพูดได้แต่ยังไม่เต็มคำยังไม่รู้เรื่องตอนนั้นยังไม่ถึงสองขวบที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆคือเดินไม่เต็มเท้าแล้วพูดยังไม่เป็นคำ ความเครียดมีขนาดไหนบ้าง ขนมหนูเครียดค่ะ ครูเต้ยปรึกษาหมอเกือบทุกวันทักไลน์ไปหาคุณหมอเกือบทุกวันคุณหมอที่ดูแลใจดีมากตอบให้ตลอดที่เราทักไปปรึกษาเขาก็บอกว่าให้จ้องตาเขาเขาก็เป็นเด็กปกติเพราะถ้าเขาเป็นเขาจะไม่สบตาแต่นี่เขาสบตาแต่แค่เขายังเดินไม่เต็มเท้าน่าจะเป็นเพราะรถกลมที่ฝึกเดินเลยทำให้เขาติดเขย่ง พอเราได้ปรึกษาคุณหมอเราได้ลดความเครียดที่เรามีจากคอมเมนต์ของคนที่ชอบเขียนเข้ามาไหม ครูเต้ยลดครับลดแค่ในส่วนที่เราสบายใจของเราแต่ว่าในส่วนของคอมเมนต์ก็ยังรู้สึกว่าพูดให้เด็กตัวแค่นี้ โกรธไหม ครูเต้ยก็มีโกรธนะครับแต่เราไม่ได้ตอบโต้เพราะที่ผ่านมาผมเคยมีดราม่าแล้วผมไปตอบโต้แล้วมันหนักกว่าเดิมเขาก็ยิ่งไปหาเรื่องมาด่าเรามาทำให้เราจมลง ติดตามชมรายการคุยแซบโชว์ทุกวันจันทร์วันศุกร์เวลา สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีถึง สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาทีทางช่องวัน สามสิบเอ็ด Facebook Page คุยแซบโชว์รับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel Orange มอมือ